สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ วันนี้เป็นวันที่ ห้า สิงหาคมนะคะ สองพันยี่สิบสาม เจ้าของบ้านเนี้ยส่งช่างมาดูก๊อกน้ำ เพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาให้เราเซ็นสัญญาค่าเช่าบ้านเพิ่มเป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะคะทุกคน ห้าสิบ เหรียญนะ อ่า แล้วทีนี้แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็มาให้พวกเราเซ็นสัญญาของ เอช โอ เอ แล้วทีเนี้ยสามีก็เลยบอกว่าเธอส่งช่างมาดูก๊อกน้ำให้ฉันหน่อยสิ เพราะว่าก๊อกน้ำน่ะมันหยดมาหลายเดือนแล้ว ฉันก็คิดว่าฉันจะซ่อมได้ แต่ฉันซ่อมไม่ได้ ส่งช่างมาดูก๊อกให้หน่อยนะ พออ่าส่งข้อความไป เขาก็บอกว่าโอเค เจ้าของบ้านนะเนาะ เพราะเขาต้องการให้เราเนี่ยเซ็นสัญญา อ่า ค่าเช่าบ้านเพิ่ม แล้วก็ อ่า เซ็นสัญญา เอช โอ เอ นะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ส่งช่างมา พอช่างมาดู ช่างบอกว่า อุ๊ย ก๊อกน้ำเนี่ย คือมันมีอายุเยอะมาก ตั้งแต่สร้างบ้านหลังนี้มา ก๊อกน้ำโบราณแล้ว เดี๋ยวฉันจะ ไปเอาก๊อกใหม่มาใส่ให้เธอ มันซ่อมไม่ได้หรอก มันต้องเปลี่ยนตัวใหม่อย่างเดียว อ่ะ แกก็ไปสัก สี่สิบห้า นาที แล้วแกก็กลับมา แกก็กลับมาเปลี่ยนก๊อกน้ำให้ พอแกเปลี่ยนก๊อกน้ำให้ แกก็บอกว่าเสร็จแล้ว อ่ะ แล้วแกก็ไปแล้วนะคะ สามีก็เดินเข้าไปบอกเราว่า เธอเขาทำก๊อกน้ำให้เสร็จแล้วนะ เธอออกไปดูสิ ก็ได้อันใหม่นะคะทุกคน ได้อันใหม่นะ เนี่ยแหละนะ เออ ใช้ไรกว่าเดิม
เดือนสิงหาเป็นเดือนแม่จริงๆนะคะทุกคน ถึงป่วยก็ต้องทำงานนะ เดือนนี้สุดๆเลย สามีซ่อมเตารีด ซ่อมเครื่องอบไร้น้ำมัน ช่างมาซ่อมแท็บ ดูนะคะทุกคน ไม่ได้หยุดไม่ได้พักผ่อน <coughs> ทำความสะอาดบ้าน ซักผ้า คือต้องทำอะ ถึงป่วยก็ต้องทำอะ ถึงจะบอกว่าป่วยยังไงอะ พระเอกเขาก็ไม่ทำอะทุกคน เขาบอกว่ามันเป็นหน้าที่ของเรา เธอหายป่วยแล้วเธอค่อยไปทำก็ได้ แล้วคุณอยากเห็นแบบบ้านมันสกปรกไหมอะ คุณอยากเห็นแบบเสื้อผ้าไม่ได้ซักไหมอะ มัน มันไม่สะอาด มันก็เหม็นอยู่ในตะกร้าใช่ปะ นะ ก็ต้องทำนะคะทุกคน ลูกก็ต้องเลี้ยง ตัดไม่ได้ ตัวนี้ถังปั่นแห้งนะคะทุกคน หลายๆคนถามว่าโรสได้เอาผ้าออกไปตากนอกบ้านบ้างไหม เห็นคนอื่นอยู่ต่างประเทศเขาเอาผ้าออกไปตากนอกบ้าน คืออีโรสมาอยู่อเมริกาห้าปี อีโรสก็เห็นถังใบนี้แล้ว ซักผ้าเสร็จ อีโรสก็โยนเข้าถังนี้เลย เพื่อปั่นแห้ง คือแดดนอกบ้านไม่เคยได้เลียสีผ้านะคะทุกคน เวลาเอาไปตากนะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาไปตากนอกบ้าน มันก็เลยไม่ได้ แดดมันก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้เลียสีผ้าของเรานะ เราตากแห้งค่ะ ตากในตู้อบ <laughs> ถังเลียอย่างเดียวค่ะ <laughs> เลียจนลิ้นพันอะทุกคน แล้วฝุ่นนะ ไม่เคยได้จับผ้าเรา เพราะว่าเราไม่ได้เอาไปตากนะ แล้วคนที่เดินผ่านไปผ่านมา ไม่เคยได้เห็นราวผ้าของเรา เพราะว่าเราไม่ได้เอาผ้าออกไปตาก ตู้เนี่ย มันจะเป็นทั้งเครื่องตากผ้าให้เรา เป็นทั้งแดดให้เรา เป็นทั้งคนให้เรานะ <laughs> เราตั้งเวลาใช่ปะ มันก็ทำงานของมันไป หกสิบนาที ห้าสิบนาที มันก็ทำงานของมันไป พอถึงเวลามันก็ดังตืดเตือนให้คนมาเปิดตู้ว่าผ้ามึงปั่น ไอ้แห้งอ่ะ มันแห้งแล้วนะ มึงเอาออกไปใส่ได้แล้วนะ ประมาณนี้ แล้วก็แดดเลีย ก็ในนั้นเลยนะคะ แสงไฟ มันก็จะทำงานของมัน ทำความร้อนของมันนะ ทำให้ผ้าแห้ง ราวผ้าตากแห้ง มันก็อยู่ในนี้แหละค่ะ พาดไปพาดมาเป็นวงกลมอยู่นะ <laughs> นะ อยากจะให้ดูนะคะทุกคน บางคนชมคลิปไม่จบนะคะ บางคนชมคลิปไม่ได้ฟังเสียงเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน บางคนมีธุระที่ต้องทำนะคะ แต่ถ้าอยากรู้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของของอีโรสนะคะ ก็ฟังคลิปให้จบแล้วก็ฟังเสียงเนาะ จะได้รู้ว่าอีโรสพูดอะไร ชีวิตไลฟ์สไตล์ของมันเป็นยังไงนะคะ การใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนมันเป็นยังไงนะคะ คือวันนี้เป็นวันเสาร์ อีโรสทำงานทั้งวันค่ะ ถึงแม้อีโรสจะป่วยนะ ป่วยวันนี้ได้เป็นวันที่สี่แล้วทุกคน อีโรสก็ยังต้องทำงานนะ ทำงานบ้าน ถ้าอีโรสไม่ทำสามีก็ไม่ทำอย่างที่พูดนั่นแหละ เพราะสามีทำงานหน้าเดียว ทุกคนจะสงสัยว่า เออสามีมึงทำงานหน้าเดียว การบ้านไม่ทำให้มึงเลยใช่ไหมนี่ โอ้ย ตายอดตายอยากเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขันสิเว้าก็ได้ นานๆทีสิได้เจอกันนะคะ เจอกันที่ก็ต้องตักตวงไว้เยอะๆนะคะ เออ มันบ่ได้เจอกันซุมื้อซุอาทิตย์เด้อค่ะ นานๆทีได้มาเจอกัน เดือนหนึ่งนี่สิเจอกันนี่ยากหลายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนะ ผู้ใดเพิ่นได้เจอกันทุกอาทิตย์ ได้เจอกันทุกเดือนนี่เพิ่นมีแฮงเด้อค่ะ โอ้ยข่อยนี่ เดือนหนึ่งก็ยังยากเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสองเดือนนี่ก็ยังปากปากแห้งเลยเด้อค่ะ ปากแตกแล้ว <laughs> ริมฝีปากแตกแล้วเด้อค่ะ นะ เรื่องแบบนั้นเราบ่ค่อยได้คิดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามัน มันมันเลยจุดตรงนั้นแล้วเนาะ มันเลยจุดที่อยากสิคิดแล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งฝรั่งบ้านนี้นะคะ เพิ่นบ่ได้คิดในเรื่องนั้นในหัวสมองเพิ่นหลายนะคะ เพิ่นคิดแค่ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิอยู่นำกันได้รอด เฮ็ดจั่งใดจั่งจะ อ่า จั่งสิมีเงินให้ลูกให้เมียใช้ เฮ็ดจั่งใดคันเกิดว่าเจ้าของตายไปลูกกับเมียสิอยู่สุขสบายบ่ต้องลำบาก ฝรั่งบ้านนี้เพิ่นคิดแบบนี้นะคะ เพิ่นบ่ได้คิดในเรื่องกามขนาดนั้นเด้อค่ะ มันก็อาจเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในในเรื่องกาม แต่ว่าเพิ่นว่ามันบ่แม่นจุดที่ต้องมาคิดแล้ว มันบ่แม่นวัยรุ่นบ่แม่นวัยวัยกาม ฉันบ่ได้กามจัดขนาดนั้น ฉันบ่ได้เซ็กจัดขนาดนั้น ถามว่ามันเป็นปัจจัยบ่ส่วนหนึ่ง แล้วแต่คนจะคิด แต่สำหรับฉันน่ะเฮ็ดจั่งใดจั่งสิให้เอ่อจะให้ลูกกับเมียอยู่สุขสบาย ถ้าเกิดว่าแกเป็นอะไรไปอย่างเงี้ย ถ้าแกเกิดว่าแกน็อกเบาหวานไปอย่างเงี้ยทำยังไง ถ้าแกเป็นอะไรไปแล้วลูกกับเมียจะอยู่สุขสบายจะได้ไม่ต้องลำบาก ทำยังไงจะใช้หนี้สินให้มันหมดไว ทำยังไงลูกกับเมียอยู่แล้วจะไม่โดนแบบญาติพี่น้องมาวุ่นวายมารบกวนเรื่องเงินนู่นนี่นั่นนะแกแกคิดแกคิดแค่แค่เรื่องแบบนี้นะคะ แกไม่ได้คิดในเรื่องเซ็กส์ไม่ได้คิดในเรื่องว่าคู่กันจะต้องนอนเซ็กกันทุกอาทิตย์ คู่กันจะต้องนอนเซ็กกันทุกวัน จะต้องมีเซ็กกันทุกวันนู่นนี่นะ มันเลยจุดผ่านตรงนั้นมาแล้วนะทุกคน มันเลยจุดผ่านตรงนั้นมาแล้ว มันคือจุดชีวิตคู่ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน จุดชีวิตคู่ที่คนคนหนึ่งอะทำเพื่อครอบครัว จะทำยังไงให้ลูกกับเมียไม่ลำบาก คือตรงเนี้ยเราไม่รู้ว่าครอบครัวคนอื่นอะคิดแบบนี้ไหมนะคะ ครอบครัวคนอื่นอะคิดแบบนี้ไหม พยายามอยากจะให้ เมียกับลูกอะมีทรัพย์สินสมบัติ ก่อนที่แกจะเป็นอะไรไป พยายามจะหานู่นหานี่ให้ลูกกับเมีย ก่อนที่แกจะเป็นอะไรไป เราไม่รู้ว่าบ้านบ้านอื่นคิดแบบนี้ไหมแต่แต่ผู้ชายบ้านเนี้ยสามีบ้านเนี้ยเขาเขาคิดแค่แบบเนี้ยเขาไม่ได้คิดว่าเรื่องบนเตียงนะเขาไม่ได้คิด เอาส่วนมากเรื่องบนเตียงนะทุกคนเออถ้าคิดเอาส่วนมากเรื่องบนเตียงนี้ ถ้า คนอื่นบางคนนะบางคนนะเขาเปรียบเทียบคือแบบว่าแหมมึงทำเหมือนกูเป็นอีตัวเลยแบบ มึงอยากได้มึงก็เอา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 สรุปว่ามึงแต่งกูมาเนี่ยมึงแต่งกูมาเป็นเมียเป็นคู่ชีวิตหรือแต่งกูมาเพื่อเอาอย่างเดียวอะไรอย่างนี้นะคะบางคนเขาคิดนะคะบางคนเขาเขาไม่ได้ชอบเรื่องนั้นเดียวเขาเขาชอบที่ว่าเอ่อคนเราแก่เฒ่าแล้วอายุเริ่มขึ้นแล้ว คิดถึงเรื่องอนาคตคิดถึงเรื่องการเป็นอยู่คนเราอ่ะ มันไม่ได้ตายไวนะทุกคนเราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นบางทีตกงานอย่างเงี้ยผลกระทบตกงานเงี้ยไม่มีงานทำเงินที่เคยได้มากูก็ใช้หมดแล้วกูไม่ได้เก็บ นะเออแล้วคนข้างหลังทำไงหาแดกเองประมาณนั้นหรือเปล่านะคะเนี่ย ผู้ชายบ้านนี้สามีบ้านนี้เขาเขาคิดถึงเรื่องอนาคตเขาคิดว่าถ้าเขาตายคนข้างหลังล่ะลำบากไหม นะคะคนข้างหลังจะต้องสบายสิ เพราะฉันแต่งเขามามาเป็นภรรยาของฉันแล้วก็มีลูก เขาจะต้องไม่ลำบากถึงเขาจะลำบากเขาจะต้องไม่ลำบากเยอะ คือ สามีบ้านนี้เขาคิดแบบนี้นะคะ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นเราคิดแค่ว่าตอนเนี้ย มีมีเงินก็ใช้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 นะคะไม่ได้คิดถึงอนาคตว่าอนาคตกูไม่ตายล่ะ เกิด สภาวะเงินเฟ้อล่ะเศรษฐกิจเฟ้อล่ะกูจะทำยังไง นะเออแล้วกูจะทำยังไง กูต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่เหรอกลับไปทำงานเริ่มต้นใหม่วะกูก็แก่แล้วเขาไม่เอาคนแก่ทำงานละเขาเอาวัยรุ่นละเพราะว่าวัยรุ่นมันแรงเยอะ นะ เออ บางคนอาจคิดไม่เหมือนกันนะคะเราไม่รู้ว่าครอบครัวอื่นเนี่ยคิดเหมือนกันหรือเปล่านะคะ แต่ เราพยายามเก็บหอมรอมริบนะคะทุกคน เอาละค่ะขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะวันนี้มาเล่าเรื่องของผู้ชายบ้านนี้ให้ฟังนะคะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าเรื่องอ่ะผู้ชายบ้านนี้นินทาเมียในที่ทำงานให้ฟังนะคะ นะขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะบ๊ายบายค่ะ